เวรกรรมเนี่ยมีจริงเธอประเทศไทยอ่ะเจ้ากรรมนายเวรเวรกรรมเนี่ยมีจริงหมดอ่ะ ศิลาโอ้ยใครเนี่ย มงกุฎชุมชนให้นะคะโถเข้าใจด้วยให้มงกุฎด้วยขอบคุณนะศิลา เป็นเวรกรรมสิใครทำอะไรที่เป็นเวรเป็นกรรมไว้ก็ ลดหน่อย เลิกได้เลิกเลยเวรกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใส่ร้ายคนเรื่องอะไรต่ออะไรสวัสดีคุณปุ้มนะ วารุตนะ โธ่ ส่งของขวัญมา ส่งของขวัญมากันส่งอะไรต่ออะไรมากันเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้อากาศร้อนมากกลับมาถึงจากพัทยาประมาณเที่ยงกว่าๆไม่ถึงบ่ายโมงฉันหลับเลยนะ อ๋อดูโต๊ะหนูแหม่มเป็นไงไม่ใช่สวยไหม โต๊ะหนูแหม่มฉันสวยไหม อยากกินกาแฟกับขนมสักแก้วหนึ่งก่อนจะออกไปจากบ้านจะได้ไม่ต้องไปหาของกินวันนี้ ดูสาวมากแม่ อายุเยอะ แต่ว่าเวลาเราไปออกรายการอ่ะจะแต่งหน้านิดนึงวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลย อ๋อประหยัดขึ้นอีกเยอะเลยเก็บเงินได้มากขึ้น ดูแม่อ้วนแล้ว มันโอเคไงหนูประหยัดมันดีที่สุดเมื่อวานนี้ไปเดิน Walking Street มา2 วันที่พัทยาร้านอาหารก็ปิดเซ้งกันเยอะ แล้วทุกคนก็จะบอกนักท่องเที่ยวไม่มี สวัสดีคุณปุ้มนะคะคุณปุ้มเองนะคะ เขาก็จะบอกนักท่องเที่ยวไม่มีเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆร้านอาหารที่เราไปเนี่ยหลายๆคนที่บอกโอ้โหธรรมดามันจะดีกว่านี้เยอะตอนนี้ไม่ดี ร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารที่ เป็นร้านอาหารระดับกลางๆอ่ะมีคนแต่ระดับไฮเนี่ยไม่มี คนน้อยลงเยอะ ต้องเตรียมรับมือ กับเศรษฐกิจที่กำลังเสียหายอย่างรุนแรง แต่ว่า ฉันก็ผ่านมาได้นะ ยังมีงานอีกวันนี้ไม่มีงานหรอกจะออกไปธุระเฉยๆแต่ว่าวันที่8มีงานไปวันที่8ไป2งานทำ2งาน พรุ่งนี้ว่างวันที่8กับ2งาน วันที่8ก็จะไป วันที่8จะมีงานตอนเช้าไปถ่ายรายการแม่เมาของช่องอมรินทร์ทีวีใช่ปะแล้วก็ ตอนบ่ายๆเป็นงานเดินพรมแดง จะแต่งตัวไปเดินพรมแดง โอ้ยรองเท้าก็ยังไม่มีอีกเบื่อใช่ไหมเลยเวลาแต่งตัวไปงานอะ พูดจริงนะแต่งตัวไปงานนี่มันแต่งตัวยากนะเธอ ฉันก็คงต้องแต่งตัวแบบ โชว์เนื้อหนังมังสาไปอีกอ่ะ เพราะฉันเป็นคนโชว์เนื้อหนังมังสาแล้วดี คนชอบ ผิวมันผ่อง อ๋อ พ่อมีเมียน้อยแม่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเพิ่งทราบว่าเมียน้อยของพ่อเป็นมะเร็งเหมือนกันเลยอ๋อ ค่ะไม่เป็นไรหรอก ก็เรื่องของพ่อ แม่ก็จากไปก็ จากไปแล้ว คนที่เขากำลังจะจากไปอีกคนหนึ่งก็อย่าไปโกรธไปอะไรต่ออะไรเขาปล่อยวางให้อภัยกันหมดเลยเธอ มีใครไปเป็นเพื่อนหรือยังครับยังเลยมั่งมี จะไปเดินพรมแดงไปกันไหม ใส่ชุดสวยๆเดินพรมแดง หนูเชื่อเรื่องเป็นเวรกรรม เนาะ เป็นกรรมมีจริงอยู่แล้วหนู เวรกรรมมีจริงอยู่แล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กินกาแฟสักแก้ว ตอนนี้เราก็ เจอวิกฤตเยอะในประเทศไทยเจอหนักมาก วิกฤตใหญ่วิกฤตหนักตอนนี้ในประเทศไทยเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรารู้ๆอยู่เนาะ ละครที่พี่อ้วนเล่นมีค่ะกำลังถ่ายค่ะ คิดถึงละครก็ดูใบไม้ที่ปลิดปลิวอมรีรันอยู่เนี่ยช่องวัน หน้าใสมากพี่อ้วนโถนี่เธอรู้ไหมฉันมาจากพัทยาล้างหน้าทีเดียวตอนเช้าแล้วก็เนี่ยนั่งรถมาเนี่ยตากแดดจะลงไปซื้อกุ้งแห้งก็ ไม่มีกุ้งแห้งอย่างที่เราอยากกินอ่ะ กุ้งแห้งเนื้อดีๆเลยอ่ะ เสริมสวยเงียบจังเลยค่ะ โอ้ยเงียบทุกคนลูก ไม่ใช่ว่าหนูเงียบนะเงียบทุกคนร้านเสริมสวยพูดกันหมดเลย ร้านเสริมสวยต้องจับผู้ใหญ่ ร้านที่เป็นผู้ใหญ่ คือเคยพูดว่าร้านเสริมสวยที่เป็นผู้ใหญ่อยู่รอดทุกคน ผู้ใหญ่ที่มีเงินทำสีดัดผมอะ ร้านเสริมสวยเด็กๆตอนนี้ไม่รอดร้านเสริมสวยวัยรุ่นหนีบเองซอยเขาไม่รอดตอนเนี้ย ไม่อะไรเลยเนี่ย รวบผมมัดจุกดังโงออกจากบ้านเขาไม่สนเดี๋ยวนี้เทรนมันเป็นอย่างนี้ แต่ผู้ใหญ่มัดจุกไม่ได้ผู้ใหญ่ก็ต้องไดม้วนซอยดัดไดพองม้วนอบ มันโลกมันเปลี่ยน เด็กเดี๋ยวนี้เขาก็ ใช่ไหม โอ้ทำเล็บเป็นช่าง โอ้นี่อยู่บ้านแล้วในซอยไม่มีคนเดิน มันเหมือนถ้าเกิดว่าออกจากบ้านมันก็เสียเงินน่ะตอนเนี้ย เธอรู้ไหมว่าบะหมี่สำเร็จรูปยังยอดตกเลย บะหมี่สำเร็จรูปยังยอดตกเลยตอนเนี้ย ต้องระวังการใช้เงินเยอะมากเลย เศรษฐกิจการท่องเที่ยวไปพัทยามาการท่องเที่ยวก็แบบลำบากเหมือนกันนะ ค่อนข้างลำบากค่อนข้างแย่ แล้วก็คุยกับเพื่อนอยู่ที่ภูเก็ตนักท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนี่ก็ น่าจะหายไปประมาณ70-80% นะ มีแค่นั้นจริงๆเธอ แล้วก็นะตอนนี้ นักท่องเที่ยวที่เราจะต้องเก็บจะต้องคีปไปเลยคือคนอินเดีย นักท่องเที่ยวอินเดียมาประเทศไทยเยอะ แล้วก็ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวอินเดียจะต้องรักเขานะอีกคนอินเดีย จะต้องรักคนอินเดียนะเพราะว่าคนอินเดียคือนักท่องเที่ยวที่มาใช้จ่ายในประเทศเรา เพราะว่าบางคนเนี่ยจะพูดให้ฟังบางคนเนี่ย ไปบ่นเรื่องนักท่องเที่ยวจีนนักท่องเที่ยวรัสเซียอิสราเอล ไปพูดจนกระทั่งนะตอนนี้เขาไม่มาเลยนะเธอ คนจีนตอนนี้ไปเที่ยวเวียดนามเยอะมากไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวเวียดนาม เพราะญี่ปุ่นกับเวียดนามเขาเวลคัมนักท่องเที่ยว เขาฉลาด เขาฉลาด ลองดูสิว่าคนที่ด่านักท่องเที่ยวจีนไอ้หน้าดำตัวนึงไอ้หน้าหล่อตัวนึง ออกมาพูดเหมือนตัวเองมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการท่องเที่ยว คนพวกนี้ออกมาด่าเขาแล้วก็พอถึงเวลาเนี่ย ไม่มีทางที่จะช่วยเหลืออะไรประเทศไทยประเทศชาติได้เลย คนที่เขาเอาเงินเข้ามาใช้จ่ายในประเทศไทยอ่ะ เราต้องยกย่องเขา ไม่ใช่ด่าเขา จริงๆเธอมีไอ้คนหนึ่งเนี่ยเด้งมานะฉันบล็อก ปัดออกปัดออกเด้งมาก็ปัดออกบล็อกไปเลยชอบด่าคนจีน ไม่รู้คนจีนเขาไปทำอะไรให้ มัน พูดจริงๆนะไปด่าบางที ก็ไปด่าเขาเยอะเกิน ด่าอิสราเอลเพราะเอาจริงๆเอาจริงๆพอสืบเข้าไปเขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนนะ บางทีมันก็มีแบบว่า เอะอะเสียงดังบ้างสนุกสนานเกินเลยบ้างมีอะไรต่ออะไรบ้างอ่ะ เอาเขามาด่าจนกระทั่งแบบเฮ้ยเหมือนเขาแบบ ทำอะไร หนักขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย ถูกไหมเธอ พวกนี้ไม่มีสมองใช่เธอ ไม่มีสมอง มีอยู่คนหนึ่งอย่าไปสะทำหน้านิ่งๆด่าคนจีนน่ะ เหมารวมด่าเขาไปหมดเลยอ่ะ แล้วคนเนี่ยก็ปัญญาอ่อนไปคล้อยตามและไปกดแชร์ไอ้คนพวกนี้ กับไอ้หน้าดำอีกคนที่มาหากินในเมืองไทยอ่ะ มันไม่ควรอย่างนี้ไม่ควรเลยเธอ นักท่องเที่ยวจีนไม่มาแต่ตอนนี้ทำยังไงอ่ะ เขาไม่มาแล้วทำไงวะ เขาไม่มาแล้วทำไงเธอ ช่วยอะไรได้บ้างอ่ะ ฉันถามนะไปฉันเวลานั้นที่ก็จะไปศึกษาหาความรู้ต่างๆไปนั่งร้านทำเล็บที่ห้วยขวางบอกเป็นไงมั่งหนูเด็กๆแม่ไม่ได้เลย ขายเสื้อผ้าได้ไหมไม่ได้เลยทำไมอ่ะ ก็นักท่องเที่ยวจีนไม่มาเลยอ่ะ อ้าวทำไมไม่มาล่ะก็แม่เห็นไหมว่าด่ากันเยอะด่าคนจีนเยอะ ใช้คำว่าจีนเอาอีกแล้วอย่างเงี้ยพาดหัว แล้วเวลาพูดเนี่ยในช่องอะไรต่างๆอ่ะจีนเอาอีกแล้ว แล้วก็ว่าไปเหน็บแนมสินค้าเขา ทำอะไรไม่เป็นอีพวกนี้ไม่ทำงาน วันๆจ้องจับผิด เขาทำคลิปด่าเขา พ่อแม่ไม่สั่งสอน ทำที่ดีต้องทำให้มัน เอาตัวเองให้รอดอ่ะแล้วเวลาไม่มีเงินไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีเงินไม่มีอะไรก็ไปโทษ เศรษฐกิจโทษการเมืองโทษดินฟ้าอากาศไม่โทษตัวเองที่เกียจด้วยปากไม่ดีด้วย เสื้อผ้าร้านอาหารทำเล็บ ร้านอะไรก็แล้วแต่ ร้านนวดร้านอะไรตรงห้วยขวางน่ะเสียหายพินาศสันตโลไปหมดไปด่าเขาเยอะ ว่าเขาจะมาครองว่าเขาจะมานั่นมานี่เยอะแยะมากมาย รู้ไหมว่าขนาด ตรงสี่แยกห้วยขวางอ่ะที่มีองค์พระพิฆเนศตรงนั้นอ่ะเงินเข้าประเทศไทยอ่ะเท่าไหร่เนี่ยเวลาเขามาไหว้อ่ะ หมอดงหมอดู อยู่ยามนะน้ำท่าขายดีหมดเลยร้านเล็บ ร้านเสริมสวยร้านเล็บขายเสื้อผ้าขายข้าวขาหมู ขายดีหมดเลยตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ดีเพราะไปด่าคนจีนเยอะเขาไม่มา ตอนนี้ที่เขาโดนด่าๆเนี่ยเขาไปเดินอยู่เวียดนามมีความสุขกันจัง แล้วมีเพื่อนเป็นคนจีนน่ะ เขาไม่เห็นเป็นอะไรเลยอ่ะเพื่อนเป็นคนจีนเขาก็เป็นคนจีน ท่องเที่ยวทำมาหากิน ถ้าลงทุนได้เขาก็ลงทุน ถูกต้องตามกฎหมายอันไหนไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ จับกันไปว่ากันไปถูกไหมแต่อันไหนที่มันถูกต้องตามกฎหมายเขาอย่าไปเหมารวม ก็คอนโดเนี่ย ลงทุนสร้างแล้วขายไม่ได้คนไทยก็แบงค์ไม่ปล่อยไม่มีเงินซื้อพอคนจีนซื้อก็ ไปด่าเขาก็เขาซื้อได้อะ เขาจะเอาญาติพี่น้องเอาเมียเอาชื่อใครมาซื้อมันก็เรื่องของเขาไหมคนไทยมันจะได้เดินหน้าไหม คนที่ด่าเขาอะ คนนี้เสียหมดอะแบงค์ไม่ปล่อย ดูแลต้องดูตัวเอง แล้วอะไรก็แล้วแต่ที่ ด่าคนต่างชาติเราต้องเลิกได้แล้วเธอ จริงต้องเลิกได้แล้ว ด่าคนอินเดียเงี้ย ถ้าเขาไม่มาอีกประเทศหนึ่งนะ มึงเหนื่อยเลยนะมึง อย่าเหมารวมใช่ถูกลูก เหมือนเราจะไปว่าเขามาเปิดร้านอาหารจีนเยอะแยะมากมาย คนไทยไปต่างประเทศก็เปิดร้านอาหารไทย หาสปอนเซอร์มาคอยดูแล เปิดร้านอาหารไทย ถูกไหมคนไทยไปก็เปิด เอาของไปขาย ไปว่าอะไรเขาล่ะ ใครทำได้ก็ทำ ถ้าทำแล้วถูกต้องตามกฎหมายก็ทำ ถูกไหม เพื่อนฉันน่ะเป็นคนจีนหลายคนที่เป็นคนจีนจริงๆนะเขาอยากมาเที่ยวประเทศไทยอ่ะเขาก็ทำอะไรได้ไหมอยากลงทุนทำอะไรได้ไหมการค้าข้ามดินแดนบางที ถ้าเกิดว่ากฎหมายเขาไม่ได้กีดกันทางการค้าขนาดนั้นนะมันทำได้ คนก็จะต้านไม่ให้ซื้อสินค้าจีน ต้านไม่ไหว สินค้าจีนมันถูก สินค้าไทยก็แพง เธอลงไปดูสิ คนเคยเป็นเจ้าของ ร้านค้าอะไรดีๆอ่ะ ไม่มีแล้วอ่ะ เพราะว่าขายแพงจนไม่มีใครไปซื้อ แท็กซี่เหมาอย่างเงี้ย แท็กซี่เรียกแท็กซี่ที่เป็น เป็นแอปพลิเคชันไม่ได้ แท็กซี่เหมาไม่ยอม ยกตัวอย่าง ไป Walking Street มา ขาไปเราก็เรียก Bolt หรือเปล่าอะไรเขาเรียก Bolt อะไรครับเรียกแบบเรียก Bolt อะ จากโรงแรมไปอ่ะ56 บาท ต้องให้100เอาให้ไปเลย100 56 บาทจากพัทยาเหนือไป Walking Street 56 บาทจริงๆเธอ แล้วก็ขากลับเนี่ย เรียกแท็กซี่ปากซอย Walking Street เขาเรียก300เราบอกไม่ไป200ได้ไหมอะไรเงี้ย คนเรียก300เราก็ไม่ไปเราก็เดินไปจน100เราก็ไม่ไปเราก็เดินไปจน100เราก็ไม่ไปเราก็เดินไปจน ขนาดเราเป็นคนไทยเขายังเรียกอย่างนั้นเลย แล้วคนต่างชาติมาจะเจอเท่าไหร่ อันนี้ไม่ว่ากันนะมัน มากมายหลายเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กน้อย ใช่ไหม สนุกไปงานทิฟฟานี่มา ไปทิฟฟานี่ไปกินร้านอาหาร ไปกินอาหาร ตายแล้วฉันรู้แล้วว่าอะไรอร่อย อันนี้หยุดก่อน ถั่วคั่วอร่อยมาก เมื่อวานเห็นแม่แวบๆแต่ไม่กล้าทัก ทิฟฟานี่เหรอ น้องก๊อฟ เจอที่ทิฟฟานี่เหรอหรือที่ไหน คนทักฉัน Walking Street อ่ะ เดี๋ยวจะอาบน้ำออกไปข้างนอก สวัสดีทุกคนนะคะ เก็บหอมรอมริบเด้อเธอ โอ้จินเจ้า อีเกมมันไปแต่งหน้าที่แม่ฮ่องสอนมา ก็แต่งหน้างานอะไรไม่รู้แล้วตอนนี้มันมีถั่วคั่ว มันซื้อถั่วคั่วมาฝากถุงหนึ่ง อร่อยมาก เป็นคนพัทยา เพิ่งมาจากพัทยา ถั่วคั่วอร่อยมาก ถั่วลายเสือคั่ว ของทางเหนือ เนี่ยกูไม่กินถั่วพิสตาชิโอถั่วอะไรต่างประเทศอะ ถั่วคั่วไทยนี่เนี่ยอร่อยที่สุด อร่อยที่สุด นี่ถั่วเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเม็ดเป็นอย่างนี้ใช่ปะ เราก็แกะออกมา แล้วข้างในมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นลายๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูสิ เนี่ย เป็นลายอ่ะ แล้วเขาอบเขาคั่วยังไงก็ไม่รู้นะ ไม่เห็นนานแล้วยังสวยเหมือนเดิมเธอทำไมไม่เห็นนานเธอไปไหนมาไม่ได้ดูฉันเลยเหรอ บัดดีน้อง ทาเกชิ ถั่วอร่อยมาก กินถั่วกินกาแฟ ไม่ได้ไลฟ์มา2 วันแล้วไปพัทยา วันนี้ไม่ไปข้างนอกเพิ่งกลับเข้ามา ผมเป็นคนลาวโทคนลาวน่ารัก คนลาวน่ารักคนลาวดูละครไทยไหม คนลาวดูฉันไหม เมื่อเช้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ๊โตดูแม่ทุกเรื่องเลยเหรอ โอ้ เดี๋ยวจะมีให้ดูอีกเรื่องหนึ่งนะกำลังถ่ายอยู่ หนูได้ดูด้วยแม่สนุกมากอ๋อพัทยาใช่ปะ เดี๋ยวจะมีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย จะมีอีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องอะไรวะ ลืมชื่อเดี๋ยวบอก ไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ๊โตมาเจอผู้ชาย3 คน ผู้ชาย3 คน เราก็มองเราใช่ไหม เขามองเราเขาก็เรียกเราอีง้อ เล่นเป็นอยู่กับแม่สอนราม ผู้ชายเลยนะ รับเหมาก่อสร้าง แม่เป็นไรมาตาแดงตาแดงติดตาแห้ง เป็นโรคตาแห้ง เจอแม่ตัวจริงหน้าใสมาก ถั่วอร่อยมากเลิศ อยู่หมัด วันนี้ไม่กินอะไรละอิ่ม ขอดูถุงหน่อย โอ้โหอย่าดูเลยเธอ แม่เคยไปพัทยาหรือยังคะ เพิ่งกลับมาเนี่ยเมื่อกี้พูดอยู่เนี่ย เพิ่งกลับมาจากพัทยา บ้านที่พัทยาก็มีนะ อ๋อ อิ่มแล้ว กดติดตามก่อน วันนั้นหนูเห็นแม่ด้วยอ่ะก็เห็นแม่แล้วบอกว่าแม่เคยมาพัทยาหรือยังคะ ก็เห็นแม่ที่พัทยาแล้วบอกแม่เคยไปพัทยาหรือยังคะ มันเดย์บอกมาเที่ยวกระบี่ อยากไปอยู่ อยากไปเที่ยวไปทั่วเลยตอนเนี้ย เดี๋ยววันที่21จะเนี่ยเหลาลูกกระเดือกก่อนนะ เนี่ย21เนี่ย จะเนี่ยกระเดือกแหลมๆเดี๋ยวจะเหลากรอลูกกระเดือกวันที่21นี้ คนบอกแม่สวยไม่หยุดสักที โอ้ยจารีน่า หนูเห็นหนูจะไปถ่ายรูปหนูเขินเขินอะไรลูก ไม่เจ็บค่ะคณิกา ตอนทำก็จะแบบ น่าจะเจ็บนิดหน่อยอะไรเงี้ย ตอนทำนะตอนแต่ว่าเราหลับไปไงใช้วางยาไง หมอบอกประมาณ 2-3 ชั่วโมง หลับไปน่าจะประมาณ2 ชั่วโมงแป๊บเดียว อาจารย์จิรโรจน์เขาเก่ง จิรโรจน์ที่เป็นคนทำหน้าให้ทั้งหมดเนี่ยเขาเก่งจิรโรจน์อะ โอ้ย แสบตา ต้องหยุดละ ต้องไปอาบน้ำสระผม อาบน้ำสระผมแต่งตัวออกนอกบ้านก่อน ไปก่อนนะตาแสบ ลืมตาเยอะเนี่ยแสงเยอะ